ครับความรู้สึกหลังเกมแมนยูกับ Everton นะครับวันนี้แมนยูก็เปิดบ้าน โดน Everton ไล่ตามตีเสมอไป1-1พลาด3แต้มไปแบบไม่ควรเสีย เดี๋ยวมาที่11ตัวจริงก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้ใส่กันเต็มๆเลย วันนี้11ตัวจริงก็ในประตูก็เดวิด เดเคอานะก็คู่เซนเตอร์ก็เป็น ราฟาเอลวารานกับลินเดเลิฟ แบ็คขวาก็วันนี้ก็เป็นวันบิสซาก้าแบ็คซ้ายก็เป็นลุคชอ คู่กลางวันนี้ก็เป็นแม็กเฟส แล้วก็มีบูโน่ วันนี้ทางซ้ายเป็นอองโตนี่มาซิยาลนะแล้วก็ทางขวาก็จะเป็นเมสันกรีนวูดแล้วก็หน้าเป้าวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็คือ อิสสันคาวานี่ แล้วก็ตัวสำรองวันนี้ที่โดนเปลี่ยนลงมาก็มีคริสเตียโนโรนัลโดนะ โรนัลโดก็ มีโรนัลโดลงมาแล้วก็มี ซานโช แล้วก็มีป็อกบา เอาจริงๆเลยวันนี้ความรู้สึกคือแบบเหี้ยมากอ่ะคือรู้สึกแบบ มึงยังปล่อยให้เฟสเล่น ตัดเกมตรงกลางอยู่จนจบเกมได้ยังไงอ่ะโซชา คือแบบไม่เข้าใจเลยเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเฟสมีความผิดพลาดเยอะมากจ่ายบอลเสีย ตัดบอลไม่ได้ถึงแม้ว่าครึ่งแรกจบเกมเราจะนำอยู่แต่ก็ต้องเห็นแล้วว่าความผิดพลาดของเฟสอ่ะมันควรจะ มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีวิธีการเล่นที่แบบ มันต้องแก้ไขแล้วอ่ะแต่ยังปล่อยให้เล่นเหมือนเดิมอ่ะคือโดยรวมวันนี้เกมนะความผิดพลาดหลายๆเกมที่เหมือนเดิมก็คือกองกลางตัดเกมไม่ได้เกมนี้ก็ยังเหมือนเดิมผมพูดมาหลายๆเกมนะที่สุดท้ายแล้วเราแบบเล่นได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าครองเกมตรงกลางไม่ได้พอมิดฟิลด์เราใช่ไหมทั้งแม็กกับเฟสเนี่ยตัดเกมตรงกลางไม่ได้แย่งบอลได้ยากแย่งบอลได้ช้าแล้วมีบางจังหวะที่แบบเฟสบังบอลอยู่แล้วก็เสียบอลไปทั้งที่ตัวเองบังอยู่อ่ะแล้วก็โดนเขาแย่งไปอ่ะแล้วมีบางจังหวะที่แบบจ่ายบอลง่ายๆเสีย รวมถึงจังหวะเสียประตูที่แบบจากเราได้คอนได้ลุ้นว่าจะได้ประตูที่2จากลูกคอนอยู่กำลังทำสวยๆเลยสุดท้ายโดนสวน เฟสเหมือนกับกำลังจะตัดบอลได้ในจังหวะแรกแล้วสุดท้ายบอลกระชอกแล้วก็เฟสวิ่งไปไล่บอลแล้วจนสุดท้ายไปล้มไปวิ่งไล่จนเสียเหลี่ยมเขาได้บอลแล้วก็สวนแล้วสุดท้ายวารานกับแม็กควาย ขึ้นไปเติมลูกเตะมุมลงไม่ทันลูกชอก็หลุดตำแหน่งวันบิซาก้าก็กำลังประกบอยู่1ตัวตัวขวาว่างสุดท้ายโดนสวนแล้วก็โดนยิง จากความผิดพลาดที่เราจะตัดเกมตรงกลางไม่ได้ถ้ามองในมุมกลับกันนะ เซนเตอร์เรายังอยู่ที่หน้าประตูอยู่เลยทั้งวารานทั้งลินเดเลิฟถ้าเฟสตัดบอลได้แล้วเราได้สวนเราอาจจะได้เปิดเข้าไปลุ้นประตูที่2ต่อก็ได้แต่สุดท้าย ถูกยิงจนได้ โอ้โหคือ ไม่เข้าใจเลยเกมนี้รวมถึงนะโซชาผมไม่เข้าใจเลยเกมนี้คือแบบนาทีที่50กว่าเปลี่ยนคาวานี่กับมาซิยาวออกแล้วก็เอาโรนัลโดกับ ซานโชลงมาคือมึงจะรีบให้โรนัลโดกับ ไอซานโชลงมาทำไมในเมื่อเกมเรานำอยู่ เกมในมุมของเกมรุกนั้นเกมเรานำอยู่แล้วมาซิยาวมันยิงได้แล้วมันมีความมั่นใจแล้วคาวานี่ก็วิ่ง press บีบเกมแดนหน้าไล่บอลได้ดีแล้วอยู่ดีๆนาทีที่50กว่าเกมนำ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือกองกลางไอ้เฟสเสียบอลไล่บอลไม่ได้ขึ้นเกมไม่ได้เลยมิดฟิลด์เราไม่เปลี่ยนแต่โซชากับเปลี่ยนเอาคาวานี่กับมาซิยาวออกตั้งแต่นาทีที่50กว่ายังไม่60เลย คือมึงเปลี่ยนทำไมคือกูไม่เข้าใจเลย คือจนสุดท้ายอ่ะซานโชลงมาอ่ะก็ดูว่าแบบวันนี้ แต่โดยรวมนะผมว่ามันมีจังหวะหนึ่งใช่ไหมที่ช่วงท้ายอ่ะที่โรนัลโดตอกส้นแล้วคนที่ยิงเป็นซานโชใช่ไหมแล้วยิงเบาเข้ามือในประตูถ้ามองในมุมกลับกันจังหวะนั้นนะ คนที่ยิงเป็นมาซิยาวในวันที่มันยิงได้แล้วลูกหนึ่งอ่ะมาซิยาวมีความมั่นใจแล้วถ้าเป็นมาซิยาวในจังหวะนั้นอาจจะยิงได้ก็ได้ แต่ว่าการเปลี่ยนตัวที่เอาโรนัลโดกับซานโชลงมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเสียประตูหรอกเพราะการเสียประตูเราเห็นอยู่แล้วว่ากองกลางเนี่ยมันเล่นไม่กันไม่ดีอ่ะ คือโซชาควรจะแก้ตรงนั้น คือถ้าวิธีการเล่นของเฟสคือ การเล่น box to box ไล่บอลใช่ไหมแล้วเฟสมันไล่บอลมันแย่งบอลไม่ได้อ่ะแม็กก็แย่งบอลไม่ได้อ่ะ ถ้าเล่นแบบเฟสอ่ะเอาฟันเดอร์เบกลงไปแทนไหมเอาไปวิ่งไล่บอลแทนไหมถ้าเกิดจะแค่วิ่งไล่บอลแล้วก็พอแย่งบอลได้แล้วก็จ่ายแบ็คทอมจ่ายบูโน่หรือจ่ายเกมรุก คือถ้าไอ้เฟสมันวิ่งแย่งบอลแล้วมันแย่งไม่ได้อ่ะวิ่งเองไล่เขาแล้วล้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็ควรจะเปลี่ยนบ้างตรงกลางเราเห็นอยู่ว่าข้อเสีย ความผิดพลาดของทีมเราอ่ะคืออะไร แต่โซชามันไม่เปลี่ยนเว้ยมันไม่เปลี่ยนกองกลางมันไม่แพ็คกองกลางแน่นขึ้นอาจจะเราอาจจะเปลี่ยนเกมรุกออกเอาส่งป็อกบาลงมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อัดตรงกลางเว้ยมันดันไปเปลี่ยนตัวที่เล่นดีออกวันนี้มาซิยาวยิงได้เปลี่ยนออกคาวานี่วิ่ง press ดีเปลี่ยนออกทำไม เล่น60นาทีคาวานี่หมดแรงเหรอหรือยังไงคือมึงเปลี่ยนทำไมคือกูไม่เข้าใจเลยว่ามึงจะเปลี่ยนคาวานี่ออกตั้งแต่ยังไม่ถึง1ชั่วโมงออกทำไม แล้วมาซิยาวมันก็ได้โอกาสลงน้อยแล้ววันนี้มันยิงได้ก็ไปเปลี่ยนมันออกอีก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนมันออกทำไมแล้วจนสุดท้ายอ่ะจบเกมเสมอยิงไม่ได้ช่วงท้ายเกมเหมือนเดิมเลยเหมือนในหลายๆเกมเลยที่พยายามโยนบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษคริสเตียโนโรนัลโดวันนี้นะมีการขยับไปเล่นกับวานบิซาก้ามีการไปเล่นกับกรีนวูดแต่ก็เห็นแล้วว่า วิ่งกันคนละช่องจ่ายกันคนละช่อง กรีนวูดแทงไปช่องหนึ่งโรนัลโดวิ่งไปช่องหนึ่งบอลจ่ายไปที่วันบิซาก้าโรนัลโดวิ่งไปรอในกรอบเขตโทษจะให้วันบิซาก้าเปิดเหรอสุดท้ายวันบิซาก้ามันเปิดตรงไหมล่ะ ใช่ไหมวันบิดมันเปิดบอลไม่ตรงใครเลย จังหวะได้เปิดได้เสียบางทีก็เปิดติดบ้างจ่ายกลับหลังบ้างไม่มีความมั่นใจในเกมรุกเท่าไหร่ ในเกมทางซ้ายวันนี้เราเห็นไหมลุคชอกับมาซิยาวอาจจะมีหลายๆจังหวะนะที่มาซิยาวอาจจะเลี้ยงจี้เข้าไปแต่สุดท้ายจ่ายบอลกลับหลังให้ลุคชอหรือว่าจ่ายกลับมาให้บูโน่จ่ายกลับมาให้แบ็คทอมแต่โอเควันนี้ถ้าโดยรวมแล้วมาซิยาวจ่ายบอลไม่ค่อยเสียเก็บบอลกับตัวได้ดีแต่ว่ายังมีส่วนร่วมกับ กับเกมในจังหวะที่ off the ball อ่ะจังหวะที่ ตัวมาซิยาลไม่ได้มีบอลอ่ะการวิ่งทำทางการวิ่งมาประคองเพื่อนหรือว่าวิ่งเอาตัวเองวิ่งมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีอ่ะมาซิยาลอาจจะดูแบบยังทำได้ไม่ค่อยดียังเคลื่อนตัวน้อยนะถ้าเทียบกับคาวานี่นะเราเห็นได้เลยวันนี้คาวานี่คือแบบวิ่งโคตรเยอะเลยคือทำไมวิ่งเยอะแล้วแบบ60นาทีมึงเปลี่ยนออกเนี่ยหรอ คือไม่เข้าใจเลยว่าแบบแล้วตำแหน่งในการนะเราเห็นแล้วว่าในช่วงครึ่งแรกเรามีจังหวะโหม่งสวยๆ2ครั้งที่ติดเซฟถูกไหมที่คอสจากทางขวาที่จังหวะแรกเป็นอองโตนี่มาซิยาลโหม่งออกจังหวะที่2เป็นคาวานี่โหม่งออก แต่ในช่วงครึ่งหลังเราไม่เห็นเกมอย่างนั้นละ มันหายไปละการเปิดไปที่เสา2อะไรอย่างเงี้ยการลุ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรอ่ะเพราะมึงเล่นได้แค่10นาทีครึ่งหลังมึงเอาคาวานี่กับมาซิยาคนที่มีจังหวะยิงในครึ่งแรกอ่ะออกไง แล้วมึงเปลี่ยนไปเป็นโรนลโดกับซานโชแล้วมึงมาขึ้นเกมทางซานโชทั้งที่ตอนแรกนั้นไปขึ้นทางกรีนวูดอยู่ใช่ไหมไปทางขวาแล้วบูโน่ก็มีโยกไปขวาบ้างโยกไปซ้ายบ้างแล้วช่วยเปิดบอลเข้าในให้คาวานี่เข้า tap in จังหวะสุดท้ายเข้าโมงเข้าชาร์จอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนวิธีเล่นเพราะว่าเปลี่ยนเอาโรนลโดกับ ซานโชลงมาแล้วถามว่าช่วงตันๆในช่วงท้ายๆเนี่ยมันเหมือนหลายๆเกมไหม ที่ มันบุกไม่ได้เพราะว่าจ่ายบอลให้โรนลโดแล้วโรนลโดก็โดนสกัดไง แล้วบอลก็ไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายแล้วจะไปหวังให้ซานโชทำเหรอตอนนี้ซานโชก็ยังเรียกฟอร์มเก่งตัวเองไม่ได้เลย ทั้งที่มาซิยาก็อาจจะเรียกฟอร์มเก่งตัวเองได้ยังไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่า ในวันนี้ ที่มันเล่นได้ดีอ่ะ ก็จริงๆไม่ควรจะเปลี่ยนมันออกอ่ะ ควรจะไปแก้ไขตรงจุดที่มันควรแก้ไขอ่ะคือกองกลางอ่ะตอนเนี้ย คือในวันนี้แมตโทมิเน่เราเห็นโดยรวมเลยนะว่าโอเคแมตโทมิเน่ก็ช่วยมีการปั้นบอลมีการบังบอลมีการเข้าแท็กอะไรที่มันแบบขู่คู่แข่งบ้างแย่งบอลได้บ้างมีการจังหวะไปดักบอลอะไรอย่างนี้ได้บ้างแต่ว่าโอเคโดยรวมคือแบบเวลาบอลมันอยู่ที่แมตโทมิเน่กับเฟสนะมันบุกไม่ได้ไงมันต้องจ่ายออกไปซ้ายจ่ายออกไปขวาหรือจ่ายให้บูโน่มันทำให้เราเสียมิติในการบุกตรงกลางอ่ะเวลาบูโน่ฉีกไปซ้ายขวาใช่ไหมแล้วบอลมันไม่ถึงบูโน่มันก็กลายเป็นเกมตรงกลางเจาะไม่ได้ เพราะว่ายังไงบอลก็ต้องไปขึ้นที่บูโน่ นั่นแหละคือสุดท้ายแล้ว ตรงกลางเราอ่ะไม่สามารถ ทำอะไรได้เลยอ่ะตอนนี้เพราะตัดบอลก็ไม่ได้ใช่ไหม เกมรุกก็ทำไม่ได้มีได้แค่ลำเลียงบอลขึ้นมาก็คือรับบอลจากกองหลังแล้วก็จ่ายมาออกให้ริมเส้นใช่ไหม อาจจะจ่ายออกให้แบ็คบ้างเวลาแบบชอกับวันบิดเติมแต่ว่าตัวแม็กกับเฟสเองอ่ะในการคอสบอลเข้าไปหรือจ่ายไปในพื้นที่สุดท้ายพื้นที่อันตรายอ่ะวันนี้ก็จะเห็นนะว่าคาวานี่กับบูโน่ พยายามที่จะคือบูโน่มันทำเกมอยู่แล้วแหละมันรับบอลมันพยายามจ่ายในจังหวะ 50-50 ที่เสี่ยงและสุดท้ายอาจจะถูกตัดได้อะไรอย่างนี้บ้างแต่คาวานี่วันนี้ลงมาช่วยรับเล่น 1-2 เพื่อที่จะชิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษก็มีบ้างแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีแล้วทำไมบูโน่รับภาระหนักวิ่งเยอะอยู่คนเดียวเลยทั้งที่มีกองกลางตั้ง3คนตัวมิดฟิลด์ ใช่ไหมจนช่วงสุดท้ายอ่ะป็อกบาลงมาแทนเฟสคือมันเปลี่ยนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่า มันต้องเล่นเกมรุกไงมันก็เลยต้องเอาเฟสออกแล้วก็เอาป็อกบาลงมาคือถ้าในมุมกลับกันก่อนโดนเสียประตูนะมึงเน้นตรงกลางให้แน่นขึ้นอ่ะมึงเอาฟานเดอร์เบกลงมาแทนเฟสหรือเอาป๊อกลงมาแทนเฟสตั้งแต่แรกอ่ะเพราะว่าเฟสมันผิดพลาดเยอะเราก็ไม่รู้นะแต่ถ้าทำอย่างนั้นในความรู้สึกอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่ากองกลางเราอาจจะแน่นขึ้นก็ได้ แต่สุดท้ายอ่ะโซชาใช้วิธีการแบบนี้อ่ะคือวันที่เราอยากให้โซชาแก้เกมเพื่อกลับมาชนะ ไอ้เหี้ยมึงแก้อะไรของมึงสุดท้ายแม่งต้องเอาความสามารถโรนัลโดความเหมือนฟุกหาชนะแล้วเกมนี้เกมนำอยู่ดีๆอ่ะแทนที่จะครองเกมแล้วก็ปิดเกมด้วยการที่ยิงประตูที่2ชนะ 2-0 หรือปิดเกมโดยการที่รักษาสกอร์นี้ไว้ชนะ 1-0 เนี่ยมึงเปลี่ยนเกมมึงแก้เกมจนสุดท้ายตีเสมอโดนตีเสมออ่ะแล้วท้ายเกมเกือบแพ้ในจังหวะใกล้เคียงกันเลยนะคือโดนตัดบอลแล้วเราโดนเจาะทางซ้ายก็คือชอมเติมสูงไงจนทางซ้ายมันโล่งแต่ลูกแรกที่โดนยิงอ่ะชอมันอาจจะไม่ได้เติมสูงหรอกแต่ว่าจังหวะคอนโดนสวนกลับแล้วชอมันไปเข้าบอลพวดไงจนโดนบุกมาทางซ้ายซึ่งก็โล่งจริงตอนนั้นเดเกก็ช่วยไม่ได้แล้วอ่ะโล่งแบบนั้น วารานกับ ลินเดเลฟก็ลงไม่ทัน ส่วนประตูที่2ก็โดน ลูกที่โดนยิงลูกที่2ที่มีหน้าล้ำหน้า คือจริงๆตัวที่ตัดบอลได้แล้วจ่ายให้มีหน้าถ้ามันยิงนะบางทีอาจจะเข้าไปแล้วก็ได้แต่มันตัดสินใจจ่ายไปที่เสาสองแล้วให้มีหน้ายิงไงก็ล้ำหน้าก็โชคดีไปไม่แพ้ โอ้คือโดยรวมเกมนี้คือแบบบอกเลยว่าโคตรเหี้ยเลยคือแบบ เราอยากเห็นโซชาแก้เกมแบบความกึ๋นความเก๋าในการแบบนำแล้วอ่ะควรชนะ เนี่ยมันออกมาทรงเดิมอีกแล้วเล่นในบ้านเหี้ยเล่นดีแต่นอกบ้านเนี่ยจนผลสุดท้ายฤดูกาลที่แล้วเราไม่แพ้ใครนอกบ้านแต่สุดท้ายเราเห็นไหมไปถึงแชมป์ไหมได้ลุ้นอะไรบ้างไหม ได้แค่ลุ้นนะและฤดูกาลนี้เรามีซานโชแล้วเราอยากได้ มีโรนัลโดมาเสริมอีก ได้วาลาแล้ว คือปัญหาตอนนี้เราก็ไม่ได้โดนยิงเยอะ เกมลุกเราก็ยังพอยิงได้แต่ก็เกมลุกเราจะยิงได้เยอะมากกว่านี้แล้วเกมรับเราก็จะเสียประตูน้อยกว่านี้ถ้ากองกลางเรามันมีประสิทธิภาพกว่านี้ไง มันรับดีกว่านี้หรือมันลุกดีกว่านี้ตอนนี้คือรับก็ไม่ดีลุกก็ไม่ดีคือบอกเลยว่าโคตรเซ็ง ดูบอลไม่ อุตส่าห์นำก่อนจบครึ่งแรกวันนี้หมากมาซิยาวยิงได้อุตส่าห์ดีใจนะว่าจะช่วยลุ้นมันหน่อยเผื่อมันจะยิงอีกสักลูกเล่นครึ่งหลังได้มาอีกแป๊บเดียวถูกเปลี่ยน คือวันนี้ คือเซ็งมากไม่รู้ว่าโซชาคือแบบ ไม่รู้ว่าโซชาจะได้อยู่ถึงปีใหม่ไหมนะเอาจริงๆนะ แต่ก็ต้องถามสโมสรด้วยว่าการให้โอกาสโซชามาตั้งนานเนี่ยโซชาเซตทีมมาดีมากเลยนะมีดาวรุ่งมีนักเตะหลายๆคนที่โอเคอ่ะย้ายเข้ามาอยู่กับทีมทั้งซานโชวารานคริสเตียโนโรนัลโดคือกล้าที่จะย้ายเข้ามาอยู่กับทีมตอนที่ไม่ได้แชมป์อะไรมาสักพักนึงแล้วอ่ะมันก็ทำได้ดีอ่ะแต่สุดท้ายถ้าแมนยูจะลุ้นแชมป์หรือคว้าแชมป์จริงๆอ่ะถามว่าผู้จัดการทีมระดับโซชาที่ยังไม่เคยได้แชมป์อะไรสักทีจนถึงตอนนี้เนี่ย มันจะสโมสรจะให้โอกาสโซชาจนไปถึงเมื่อไหร่ เพื่อที่จะตัดสินว่าโซชาเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าที่จะพาแมนยูกลับไปคว้าแชมป์อะไรสักอย่างนึงอะ premierleague ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าจะเป็น FA คัพเพราะว่าลีกคัพไม่ได้แล้วไงตกไปแล้ว วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าอัดอั้นอยากระบายก็เหมือนเพื่อนอ่ะดูบอลเสร็จมาบ่นกันก็ประมาณนี้แล้วกันคือวันนี้ก็ไม่ได้พูดทีละคนแล้วเดเกวันนี้ก็เซฟเดเกวันนี้ก็เซฟเยอะอ่ะเล่นดีอ่ะเดเกก็เล่นดีอ่ะวันบิดก็เล่นไม่ดีเหมือนเดิมอ่ะเติมก็เติมไม่ได้อ่ะเกมรับก็ยังโอเคแต่ก็เติมไม่ได้ไอชอก็หลุดตำแหน่งเหมือนเดิมวันนี้ที่เหลือก็ประมาณนั้นที่ ได้บ่นๆไปแหละน่าจะมีชื่อครบๆทุกคนแล้วยินวูดวันนี้จริงๆส่วนร่วมกับเกมก็เยอะพอสมควรนะ ก็ปรับตัวเข้ากับเกมลุกนั่นแหละส่วนมาซิยาวันนี้ก็เล่นดีนะเอาจริงมาซิยากับคาวานี่ในจังหวะที่มันเล่นในมาตรฐานตอนนี้ถือว่าวันนี้ก็คือไม่ได้แย่มากแต่โดยรวมทั้งหมดวันนี้คือแบบ มิดฟิลด์ตรงกลางเราคือแบบเหี้ยมากอะไม่รู้ว่าแม็กเฟสนี่มันจะเป็นคู่กลางที่ดีหรือเปล่านะตอนนี้ สงสัยถ้าจะลุ้นแชมป์ใช้แม็กเฟสอาจจะไม่ไหวก็ต้องดูว่า โซชาจะซื้อใครเข้ามาหรือกองกลางจะปรับไปเล่นยังไงหรือจะ ฟันเดอร์เบกอ่ะมึงมีฟันเดอร์เบกซื้อมากว่า40ล้านอ่ะมึงไม่ใช้ เรายังมีตัวที่เรามีอยู่แล้วไม่ยอมลองใช้ดู คือถ้าก่อนที่เราจะมองไปถึงซื้อตัวใหม่ใช่ไหมเพราะว่ายังไงก็ต้องรอมกราใช่ไหมมึงมีฟันเดอร์เบกอ่ะมึงใช้ได้แล้วตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องใช้แล้วมึงจะไปลุ้นแต่เฟสอยู่ทำไม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับความรู้สึกหลังเกมแมนยูอะเสมอ Everton 1-1 แม่งโคตรเซ็งหัวร้อนชิบหายบอกเลย โอเคก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝาก กดติดตามช่อง Subscribe ช่อง fanfromhome ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ยังไงก็ช่วยติดตามเพจ fanfromhome ด้วยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ